การสร้างพระผงต่างๆของหลวงปู่หินแห่งวัดระฆังนั้นดังที่กล่าวมาแล้วข้างต้นหลวงปู่นั้นมีความศรัทธาต่อสมเด็จพระพุทธาจารย์โตมากๆหลวงปู่ท่านพยายามเสาะแสวงหาพระสมเด็จมาสะสมไว้ทั้งที่แตกหักและชำรุดจนมีจำนวนมากพอแก่ความต้องการท่านจึงนำมาโขลกเป็นผงนอกจากนี้แล้วท่านยังได้รับผงพระปิลันทอจากกรุมุมพระอุโบสถด้านทิศใต้ผงจากกรุวัดสามปลื้มผงสุริบาทและผงตรีนิสิงเหที่ขาดมิได้การสร้างพระพิมพ์ของหลวงปู่นั้นเริ่มตั้งแต่ปี 2482 ปี 2521 พระสมเด็จหลวงปู่หินวัดระฆังมีพุทธคุณสูงส่งมากทางด้านเมตตามหานิยมและแคล้วคลาดแม้แต่ทางด้านคงกระพันก็มีเจอมาหลายรายเช่นกันนอกจากนี้พระสมเด็จของท่านยังใช้อาราธนาทำน้ำมนต์ได้ศักดิ์สิทธิ์เป็นยิ่งนักใช้รักษาทางโรคคุณไสยหรือพูดผีปีศาจเข้าสิงได้เหมือนท่านรดน้ำมนต์เองชื่อเสียงทางด้านน้ำมนต์ของดังมากวันวันมีคนมาให้ท่านรดน้ำมนต์มากมายในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองพระสมเด็จหลวงปู่หินก็ปรากฏชื่อเสียงเป็นที่รู้จักกันแพร่หลายอย่างมากซึ่งพระสมเด็จของท่านก็ใช่ว่าจะรู้จักแต่คนไทยสมัยเก่าเท่านั้นแม้แต่คนต่างประเทศเช่นสิงคโปร์หรือฮ่องกงหรือประเทศมาเลเซียหรืออินโดนีเซียเขาก็รู้จักและนิยมพระของหลวงปู่ท่านมานานแล้วปัจจุบันพระของหลวงปู่ท่านยังพอหาได้อยู่บ้าง นอกจากนี้ยังมีพระ